ถ้าอยากประสบความสำเร็จต้องรู้สิ่งนี้ พลังแห่งการสะสมสิ่งเล็กๆ สู่ความสำเร็จ
สวัสดีครับทุกคน ผมเชื่อว่าหลายคนคงเคยได้ยินคำว่า Compound Effect มาบ้างแล้ว วันนี้เราจะมาเจาะลึกถึงหลักการอันทรงพลังนี้กันว่ามันคืออะไร และทำไมมันถึงเป็นกุญแจสำคัญที่นำพาเราไปสู่ความสำเร็จอันยิ่งใหญ่ในทุกมิติของชีวิต ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการพัฒนาตัวเอง การเงิน หรือแม้แต่ความสัมพันธ์ ก่อนอื่นเรามาทำความเข้าใจ The Compound Effect กันก่อนนะครับ ลองนึกภาพง่ายๆครับ สมมุติว่ามีคนมายื่นข้อเสนอให้กับคุณ ข้อเสนอแรกคือให้คุณเลือกรับเงิน 10 ล้านบาททันที ส่วนอีกข้อเสนอคือให้คุณเลือกรับเงิน 1 สตางค์ในวันแรก แล้วเงินจะเพิ่มเป็น 2 เท่าทุกวันเป็นเวลา 31 วัน คุณเป็นคนเลือก คุณจะเลือกแบบไหนครับ หลายคนคงจะรีบคว้า 10 ล้านบาทไปแล้ว แต่ถ้าคุณลองคำนวณดูดีๆ เงิน 1 สตางค์ที่เพิ่มเป็น 2 เท่าทุกวัน จะกลายเป็นเงินมากกว่า 10 ล้านบาทครับ นั่นแหละครับคือพลังของ The Compound Effect หรือพลังแห่งการสะสมทบต้น มันคือหลักการที่ว่าด้วยการเปลี่ยนแปลงเล็กๆ น้อยๆ ที่เราทำอย่างสม่ำเสมอในทุกๆวัน เมื่อเวลาผ่านไป การเปลี่ยนแปลงเหล่านั้นจะไม่ได้แค่รวมกัน แต่จะทวีคูณ และสร้างผลลัพธ์ที่ยิ่งใหญ่เกินกว่าที่เราจะจินตนาการได้ มันไม่ใช่แค่เรื่องการเงินนะครับ Compound Effect ใช้ได้กับทุกเรื่องในชีวิต เหมือนหยดน้ำเล็กๆ ที่หยดลงบนหินที่เดิม ซ้ำๆทุกวัน วันหนึ่งมันสามารถเจาะหินก้อนใหญ่ให้ทะลุได้ พลังของมันอยู่ที่ความสม่ำเสมอและเวลา ทีนี้เรามาดูกันว่า The Compound Effect นั้นปรับใช้กับด้านต่างๆ ได้อย่างไรบ้างนะครับ The Compound Effect กับการพัฒนาตัวเอง ทีนี้มาดูกันว่าเราจะนำหลักการนี้มาใช้กับการพัฒนาตัวเองได้อย่างไร เคยไหมครับที่ตั้งเป้าหมายใหญ่ ๆ แล้วท้อกลางคัน เช่น อยากอ่านหนังสือให้จบเดือนละ 10 เล่ม หรืออยากเรียนภาษาอังกฤษให้เก่งภายใน 3 เดือน นั่นแหละครับที่มักจะทำให้เราล้มเลิกไปกลางทาง แต่ถ้าเราใช้ Compound Effect เราจะไม่โฟกัสที่เป้าหมายใหญ่ในทันที แต่จะโฟกัสที่การกระทำเล็กๆ ที่เราทำได้ทุกวันแทน ถ้าคุณอยากสุขภาพดีขึ้น แทนที่จะบอกว่าจะวิ่งวันละ 10 กิโลเมตร ลองเริ่มต้นแค่เดินเร็ววันละ 15 นาทีก็พอครับ พอร่างกายเริ่มชิน ก็ค่อยๆ เพิ่มเวลา เพิ่มระยะทางหรือเปลี่ยนเป็นวิ่ง เมื่อทำไปเรื่อยๆ คุณจะพบว่าสุขภาพของคุณดีขึ้นอย่างไม่น่าเชื่อ หรือถ้าคุณอยากเก่งภาษาอังกฤษ แทนที่จะโหมเรียนวันละหลายชั่วโมง ลองแค่ท่องศัพท์วันละ 5 คำ ฟังพอดแคสต์ภาษาอังกฤษวันละ 10 นาที หรือดูซีรีส์ที่ชอบโดยเปิดซับภาษาอังกฤษแค่ครึ่งชั่วโมง การทำสิ่งเล็กๆ เหล่านี้อย่างสม่ำเสมอในทุกๆ วัน จะทำให้คลังคำศัพท์ และทักษะการฟังของคุณเพิ่มขึ้นอย่างก้าวกระโดด ส่วนใครที่อยากมีความรู้มากขึ้น แทนที่จะพยายามอ่านหนังสือทั้งเล่มในวันเดียว ลองแค่อ่านหนังสือวันละ 10 หน้าครับ เชื่อไหมครับว่า 1 ปี คุณจะอ่านหนังสือได้มากกว่า 3,650 หน้า หรือประมาณ 10-15 เล่มเลยทีเดียว หัวใจสำคัญคือการลงมือทำอย่างสม่ำเสมอ ไม่ว่ามันจะเล็กแค่ไหนก็ตาม เพราะการทำอย่างต่อเนื่องจะสร้างโมเมนตัมให้กับคุณ และนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ในที่สุด The Compound Effect กับการเงิน นี่คือตัวอย่างที่ชัดเจนที่สุดของ The Compound Effect และเป็นเหตุผลว่าทำไมคนรวยถึงรวยขึ้นเรื่อยๆ เคยได้ยินประโยคที่ว่าออมก่อนรวยก่อนไหมครับ มันไม่ใช่แค่คำพูดสวยหรู แต่มันคือหลักการของ The Compound Effect ที่ทำงานอยู่เบื้องหลัง มาดูตัวอย่างกันครับ ถ้าคุณจะเริ่มการออมเล็กๆ น้อยๆ สมมติว่าคุณออมเงินวันละ 100 บาท ฟังดูไม่เยอะใช่ไหมครับ แต่ถ้าคุณทำแบบนี้ไปเรื่อยๆ 1 ปี คุณจะมีเงินออม 36,500 บาท และถ้าคุณออมแบบนี้ไป 10 ปี คุณจะมีเงินออมมากกว่า 365,000 บาท โดยไม่รวมดอกเบี้ยทบต้นจากการลงทุน และถ้าคุณเลือกการลงทุนแบบสม่ำเสมอ การลงทุนในสินทรัพย์ที่ให้ผลตอบแทนทบต้น เช่นหุ้น กองทุนรวม หรืออสังหาริมทรัพย์ คือการนำเงินของคุณไปทำงานให้คุณ โดยเงินปันผลหรือกำไรที่ได้จะถูกนำไปลงทุนต่อ ทำให้เงินทุนของคุณเติบโตขึ้นเรื่อยๆ อย่างก้าวกระโดด ยิ่งคุณเริ่มต้นเร็วเท่าไหร่ เงินของคุณก็จะยิ่งมีเวลาทำงานให้คุณมากขึ้นเท่านั้นครับ เคล็ดลับคือเริ่มต้นให้เร็วที่สุด ไม่ต้องรอให้พร้อม100%ไม่ต้องตั้งเป้าหมายที่ใหญ่เกินตัว เริ่มต้นด้วยสิ่งที่คุณทำได้ง่ายที่สุด ทำได้ทันที และใช้เวลาน้อยที่สุด เช่น อ่านหนังสือ 5 นาที ออกกำลังกาย 15 นาที หรือโทรหาพ่อแม่ 5 นาทีครับ The Compound Effect กับความสัมพันธ์ Compound Effect ไม่ได้จำกัดอยู่แค่เรื่องการเงินและการพัฒนาตัวเองนะครับ แต่มันยังรวมถึงความสัมพันธ์ด้วย ความสัมพันธ์ที่ดีไม่ได้เกิดจากการกระทำที่ยิ่งใหญ่แค่ครั้งเดียว แต่มันเกิดจากการแสดงออกถึงความรัก ความห่วงใย และความเข้าใจเล็กๆ น้อยๆ ที่เราทำอย่างสม่ำเสมอ กับคนรัก การพูดคำว่ารักนะทุกวัน การกอดกัน การใช้เวลาร่วมกันเพียงสั้น ๆ ในแต่ละวัน หรือการทำเรื่องเล็ก ๆ น้อย ๆ ที่แสดงความห่วงใย จะค่อยๆ สะสมเป็นความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นและแข็งแกร่ง กับเพื่อน การทักทาย การสอบถามสารทุกข์สุขดิบ การให้กำลังใจ หรือการอยู่เคียงข้างในวันที่เพื่อนต้องการ การกระทำเล็กๆ เหล่านี้ จะสร้างมิตรภาพที่ยั่งยืน และกับครอบครัว การโทรหา การเยี่ยมเยียน การถามไถ่เรื่องราวในแต่ละวัน การร่วมรับประทานอาหาร การแสดงออกถึงความกตัญญูและความห่วงใย จะสร้างสายใยที่ไม่วันขาด จำไว้ว่าความสัมพันธ์ที่ดีคือการลงทุนระยะยาว คุณต้องรดน้ำพรวนดินใส่ใจดูแลอยู่เสมอ การกระทำเล็กๆ น้อยๆ ที่แสดงถึงความใส่ใจและความห่วงใย จะค่อยๆ สะสม และสร้างความสัมพันธ์ที่เต็มไปด้วยความรัก ความเข้าใจและความสุข ตอนนี้คุณเข้าใจหลักการแล้วว่า The Compound Effect ทำงานอย่างไร ทีนี้ผมจะมาบอกเคล็ดลับในการนำไปใช้ในชีวิตจริงกันนะครับ อย่างแรกเลยคือเริ่มต้นด้วยการเปลี่ยนแปลงที่เล็กที่สุด ไม่ต้องรอให้พร้อม100%ไม่ต้องตั้งเป้าหมายที่ใหญ่เกินตัว เริ่มต้นด้วยสิ่งที่คุณทำได้ง่ายที่สุด ทำได้ทันที และใช้เวลาน้อยที่สุด เช่นอ่านหนังสือ 5 นาที ออกกำลังกาย 15 นาที หรือโทรหาพ่อแม่ 5 นาทีครับ สิ่งสำคัญต่อมาคือทำอย่างสม่ำเสมอและต่อเนื่อง นี่คือหัวใจสำคัญที่สุดของ The Compound Effect ครับ การทำอย่างต่อเนื่องในทุกๆวัน แม้ว่าจะเป็นเรื่องเล็กน้อย จะสร้างพลังทวีคูณให้เกิดขึ้นได้ คุณต้องพยายามทำให้การกระทำเหล่านั้น กลายเป็นส่วนหนึ่งของกิจวัตรประจำวันของคุณ เช่น ตื่นเช้ามาดื่มน้ำหนึ่งแก้ว ทันที หรือก่อนนอนอ่านหนังสือ 10 นาที และที่สำคัญอย่าลืมติดตามความคืบหน้าด้วยการจดบันทึกสิ่งที่คุณทำไปในแต่ละวัน เพื่อให้คุณเห็นความก้าวหน้า และมีกำลังใจที่จะทำต่อไป และอย่าลืม อดทนและให้เวลามันเติบโต The Compound Effect ไม่ได้ให้ผลลัพธ์ในชั่วข้ามคืนนะครับ มันต้องใช้เวลาในการสะสม เหมือนกับการปลูกต้นไม้ คุณต้องรดน้ำใส่ปุ๋ยทุกวัน และรอคอยให้มันเติบโต อย่าเพิ่งท้อถอยหากยังไม่เห็นผลลัพธ์ในทันที ขณะเดียวกันในบางครั้งเราก็จำเป็นต้องตัดสิ่งที่ไม่จำเป็นออกไปครับ ถ้าคุณอยากมีเวลาออกกำลังกายมากขึ้น คุณอาจจะต้องลดเวลาดูทีวีลง ถ้าคุณอยากเก็บเงิน คุณอาจจะต้องลดการซื้อของที่ไม่จำเป็นลง การตัดสิ่งที่ไม่สร้างคุณค่าออกไป จะทำให้คุณมีพื้นที่และเวลาสำหรับสิ่งที่คุณต้องการสร้างสรรค์ครับ สุดท้ายสิ่งที่มองข้ามไม่ได้คือ สภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการเปลี่ยนแปลง สภาพแวดล้อมที่คุณอยู่มีผลอย่างมากต่อความสม่ำเสมอในการลงมือทำของคุณ คุณควรล้อมรอบตัวเองด้วยคนที่คิดบวก คนที่คอยสนับสนุนและให้กำลังใจคุณ รวมถึงการจัดสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อเป้าหมายเช่น ถ้าอยากออกกำลังกาย ก็จัดมุมออกกำลังกายไว้ในบ้าน หรือถ้าอยากอ่านหนังสือ ก็จัดมุมที่เงียบสงบสำหรับการอ่านครับ The Compound Effect คือพลังอันยิ่งใหญ่ที่ซ่อนอยู่ในการกระทำเล็ก ๆ ที่เราทำอย่างสม่ำเสมอ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการพัฒนาตัวเอง การเงิน หรือแม้แต่ความสัมพันธ์ คุณสามารถสร้างความเปลี่ยนแปลงที่ยั่งยืนและยิ่งใหญ่ให้กับชีวิตได้ด้วยหลักการนี้ครับ สิ่งสำคัญที่สุดคือ เริ่มต้นวันนี้ด้วยก้าวที่เล็กที่สุด ทำมันอย่างสม่ำเสมอ และอดทนรอคอยให้มันเติบโต ผมเชื่อว่าถ้าคุณนำหลักการนี้ไปใช้ คุณจะสามารถสร้างชีวิตที่คุณใฝ่ฝันได้อย่างแน่นอนครับ สุดท้ายนี้ถ้าชอบเนื้อหาในวิดีโอนี้ ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องของเราด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ